สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้าง tab page บน Facebook page นะครับ โดยที่ไม่ได้อาศัยแอปพลิเคชันของ Facebook จริงๆ เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน Facebook เช่นพวก iframe อย่างนี้ได้เลย สร้าง tab page ของเพจได้ tab page คืออะไร tab page ก็คือ แท็บพวกนี้ครับ รูปเกี่ยวกับถูกใจอะไรเงี้ย แต่เราอยากจะให้มันเป็นแบบ ของเราเองเนี่ย เราจะทำยังไง วิธีแรกนะครับ ก็คือให้เรา ใช้แอปพลิเคชัน iframe หรือ woo นะครับ วิธีสองคือเราไปสร้างแอปพลิเคชันเองเลยอันนี้เราสามารถกำหนด คอนเทนต์อะไรของเราได้อย่างอิสระมาก ขั้นตอนแรกก็คือเราไปสร้างคอนเทนต์ก่อนบน เอช ที ที พี เอส นะครับ นี้ผมก็ไปสร้างคอนเทนต์บน เอช ที ที พี เอส ของเรา อันนี้ความกว้างความยาวนี่ ก็จะมีการแนะนำนะครับ default อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล และ max อยู่ที่ แปดร้อยสิบ นะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองครับ ให้เราไปที่ develop development dot facebook dot com นะครับ นี้ กรณีที่เรายังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้เราลงทะเบียนก่อน กดลงทะเบียนไปเลย ครับ ลงทะเบียนโซ ขั้นตอนต่อมาคือให้เราเลือกชิ้นของแอปนะครับ ให้เลือกเป็นเว็บไซต์ Keep and Create App ไอ ดี เลย ชื่อที่แสดง อันนี้เอาเราลองดู Test Tab Page อีเมลติดต่อ เลือกไปครับ สร้างแอป ไอ ดี ต้องเริ่มหมวดหมู่ด้วย การศึกษากัน นี้ก็จะมีให้เราเลือกแคปชั่นนะครับ เราก็จะถามว่ารูปไหนมีนาฬิกาข้อมือ ไปที่ตั้งค่าครับเลย หลังจากที่เรามาหน้า Setting แล้วนะครับ ให้เราไปเลือก จะแอป จะเพิ่มรูปไอคอนแอปของเราก็ได้ หรือจะใส่โดเมน interface แล้วแต่เราครับสิ่งสำคัญคือเพิ่มแพลตฟอร์มครับ อันนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกนะครับ อันนี้เราจะทำแท็บของเพจเนี่ยเราก็เลือกอันนี้ ปุ๊บ นี้ก็จะมีการให้ใส่ ยู อาร์ แอล ที่ปลอดภัยก็หมายถึง ยู อาร์ แอล ที่จะเป็นคอนเทนต์ของเราครับ ซึ่งเป็น เอช ที ที พี เอส ให้ก๊อปแล้วมาวางครับ ชื่อ tab page ทดสอบ อ่าครับนี้ลองดูภาพของ tab page นี่เราสามารถเพิ่มได้ ถ้าเราคิดว่าเรียบร้อยแล้วแค่เรากดบันทึกครับ หลังจากที่เรากดบันทึกแล้วนะครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรมโดยวิธีการ ขั้นตอนที่สี่ครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเรานะครับ ตามที่ไฮไลท์เลย ตัวที่ your app ไอ ดี ก็คือ App ไอ ดี ของเรา แล้ว your redirect ยู อาร์ ไอ ก็คือ ยู อาร์ แอล ของเรานั่นเองครับ เราก๊อปไปที่ นี้เลยปุ๊บ App ไอ ดี ครับ ใส่เข้าไป ก็ ยู อาร์ แอล Enter ครับ นี้มันก็จะมาบอกว่า ให้เรา install แอปชื่อนี้นะครับ App Tab Page Test Tab Page เนี่ย ไปที่เพจไหน คราวนี้เรา install ไปที่ Test Page หลังจากที่เรา install แล้วให้เราไปดูที่เพจของเราครับ ลองดูทางซ้ายมือครับ นี่จะเห็นว่ามีแอปอยู่หนึ่งตัวนะครับ ให้เราคลิกไปที่แอปครับ นี่จะเห็นทดสอบ tab page นี่ครับขึ้นมาครับ เป็นคอนเทนต์เดียวกับ ยู อาร์ แอล ของเรา แต่คราวนี้ ลองดู ถ้าเราเข้าเพจของเราปกตินี่โดยที่เราไม่กดแอปนะครับ จะไม่มี tab page นี่ถ้าเราอยากให้มันเกิด tab page ขึ้นมาเลย auto โดยไม่ต้องกดแอปนี่ให้เราทำไง ก็ให้เราไป เพิ่มเติมครับ จัดการแท็บ ให้เลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ มันจะ ขึ้นมา default ลอง refresh หน้าที่ไม่มีดูนะครับ ขึ้นมา default ครับ กดว่ากดทดสอบ tab page ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ของเราครับ นี้มีประโยชน์มากเลยถ้าเราอยากจะ ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบนเพจของเราครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ